รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับเย้ความสนุกที่คุณรอคอยมาแล้วครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 5:30 ถึง 6 โมงเย็นเวลาสบายๆแบบนี้นะฮะมาร่วมสนุกกันและรถยนต์คันใหม่อาจจะเป็นของคุณนะครับรวมทีมไม่ได้3คนสมัครมาที่ Facebook เกมแจกรถเลยนะฮะที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะแบบคำถามยากจังเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวเพราะนั้นผมบอกเลยฮะผมสั่งลูกน้องทุกคนปรับกติกาใหม่ปรับคำถามใหม่ให้ง่ายขึ้นเรื่องราวรอบตัวคุณผู้ชมนี่แหละฮะเราจะหยิบมาถามกันเพราะฉะนั้นคุณอยากจะรู้ไหมฮะว่าคำถามที่เราปรับใหม่มันง่ายได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นลองดูทีมต่อไปเขาอาจจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณปองคุณอิงและคุณกันศรีภักดีนะฮะโอเค
ครับผม
ปองกับอิงเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาแต่กันศรีภักดีนี่คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีโอเคผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยแล้วกัน
ครับผม
เมื่อก่อนตอนที่อ่านข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ผมรับผิดชอบช่วงครอบครัวบันเทิง
ครับ ครับผม
หลังจากที่คุณเอกราชเก่งทุกทางรายงานข่าวกีฬาเสร็จแล้วจะโยนไปสกู๊ปมวยไทยราชดำเนินวันนี้ซึ่งคุณกันศรีภักดีเนี่ยเป็นคนรายงาน
ครับ
จบช่วงกันศรีภักดีเนี่ยจะเป็นช่วงครอบครัวบันเทิงของผม
เรียกว่าผมส่งต่อให้นะ
ฮะตามหลักเนี่ยเราอยู่รายการเดียวกันแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะโอเคอ่ะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ส่วนปองกับอิงนี่ก็ดูแลเรื่องข่าวกีฬาช่อง3เหมือนกัน
ครับผม
โอเคตอนนี้พวกคุณ3คนทำเพจที่ชื่อว่าเชียร์ไทย
ครับผมครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะเชียร์ไทย
กีฬาไทยครับผมก็คือเชียร์นักกีฬาไทยที่กำลังแข่งขันอยู่ในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนแต่ละทัวร์นาเมนต์
โอเค กีฬาทุกประเภทเลยว่ะฮะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้การแข่งขันก็เงียบๆกันนะ
ครับผมใช่
ใช่ครับ
งดนะ
ครับ
โอเคคุณกันศรีภักดีช่วงนี้มวยไทยราชดำเนินไม่มีอะไรรายงานเลยสิฮะ
ครับ ว่ายุบไปแล้ว
สมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะเข้าช่วงมวยไทยราชดำเนินเอกราชเก่งทุกทางก็ต้องส่งคิว
ใช่ครับ
ละคุณผู้ชมครับวันนี้มวยไทยราชดำเนินคุณกันศรีภักดีรายงานครับตัดเข้าสกู๊ปปั๊บ
ศึกมวยไทยราชดำเนินครับวันนี้ผมอยู่ที่เกมแจกรถครับวันนี้ผมไปที่เวทีมวยราชดำเนินไม่ได้เพราะว่ามีติดโควิด -19 ทำให้ต้องมาที่เกมแจกรถอยากมาลุ้นรถเหลือเกินครับวันนี้ครับนะครับ
อ๋อนี่ลีลา
อะไรประมาณ
ลีลา
เขาจะเป็น
นี้อะไร
ประมาณนี้ลีลา
แบบนี้
ประมาณ
ประมาณ
โอเค
นี้ก็จะ
นี้
แล้วคุณ 3 คนรู้จักกันได้ยังไงล่ะฮะหรือแวดวงกีฬามันทำให้พวกคุณไหลรวมมาเจอกัน
ประมาณนี้
จริงๆผมยังทำงานอยู่ที่ช่อง3ยังอ่านข่าววันใหม่อยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
นี่คือน้องที่ผูกพันกันมานาน
ครับ
ใช่ครับ
อย่างตอนผมทำรายการก็เคยมีโอกาสโยนหาคุณการศรีภักดีก็จะยืนรายงานแล้วก็ส่งต่อกลับมาอย่างปองพลเขาจะแนวแบบลุยๆจริงๆปองก็เคยเจอน้าเน็กที่
ครับ ครับ
เจอครับเจอ
งานวิ่งก้าว
โอ
ใน
เนี่ยคือเรา
เค
189
จะทำงานร่วมกันอย่างนี้
ครับผม
ก่อนตัดสินใจผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นที่เรามีเลยครับ
รถซิตี้คาร์แฮชแบ็กแบบ 5 ประตู Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด เหมาะสำหรับสายชิคๆ cool ๆชอบความคล่องตัว รถซิตี้คาร์ซีดานแบบ 4 ประตูที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองกับ Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณด้วยสไตล์ที่โดดเด่น เหมาะกับคนทำงานรุ่นใหม่เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าในทุกๆวัน สายลุยๆต้องคันนี้เลย Mitsubishi Triton แกร่ง ลุย ทุกอุปสรรค Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ รถยนต์อเนกประสงค์ SUV บอกได้คำเดียว ว้าว
คุณเห็นรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นที่เรามีแล้ว ก่อนตัดสินใจผมบอกแบบนี้
ครับ
ถ้าคุณเลือกซิตี้คาร์2คันซ้ายขวา ตัวเลือกในคำถามจะมีแค่ 4 ตัวเลือกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณเลือกรุ่นใหญ่ 3 รุ่น คันกลางนี่นะฮะ ตัวเลือกในคำถาม 5 ตัวเลือกจัดไปเต็มๆ ความยากง่ายต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ปรึกษากันเลยครับ อยากได้รุ่นไหนว่ามา
เราจริงๆแล้วเราก็
ใหญ่ไปเลยมาแล้ว
แมนๆอย่างเราแล้วต้องลุยลุยแบบกีฬาก็ต้องใหญ่ไปเลย
ใช่ครับผมลุยๆ ปาเจโร่สปอร์ต
โอเค พวกเขาตัดสินใจผมประกาศเลยนะฮะ
ครับผม
เลือกมาแล้วครับ Mitsubishi Pajero Sport เอาละนี่เป็นรถที่ชอบของพวกคุณทำไมเลือกรุ่นนี้ครับ ปอง
ก็มันสมรรถนะน่าจะดีครับผมใหญ่ไปด้วยกันได้สนุก
ครับ
ใช่
เฮฮาเราไว้
สนุกเฮฮาด้วยกัน
ถ้ามีโอกาสได้ขับไปเที่ยวด้วยกันน่าจะดี
โอเค
น่าจะดี
น่าจะดีนะ
เรียกว่าแก๊งรวมพลคนกีฬานะจากเพจเชียร์ไทย
เชียร์ไทยครับผม
โอเค เอาละครับคุณผู้ชมติดตามข่าวสารวงการกีฬาในเพจเชียร์ไทยได้ แต่ตอนนี้ต้องเชียร์3คนนี่แหละฮะ
ครับ
เพราะว่านอกจากคุณจะเลือกรถที่ชอบแล้ว ขั้นตอนสำคัญกุญแจที่ใช่อยู่ไหน ด้านนี้เลยครับโอ้โห
ครับผม
บอกเลยว่าแหม
บอกเลยเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเลยกุญแจนะฮะ
กุญแจ
<laughs> 5 ตัวเลือกดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle Food Panda และเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter 1 ใน 5 ตัวเลือกนี้มีกุญแจรถ Mitsubishi Pajero Sport วางอยู่ เอายังไงดี
ไดกินครับผม
โอเค ตัดสินใจเลยนะฮะ
ใจครับผม
เครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter ครับ
ไดกิน ครับ
นี่เลยครับ กุญแจจะอยู่ในกล่องนี้
ครับผม
ซึ่งคุณเห็นแล้วนะฮะว่ามีกุญแจของรถ Mitsubishi อยู่
ครับ
มันจะถูกวางตรงนี้ไม่มีใครแตะต้องมันและอยู่ในตำแหน่งที่คุณสามารถหันมามองได้ตลอดเวลานะครับ
ครับผม
และเรามาดูอีก 4 กล่องที่เหลือครับ ก็มีกุญแจของรถทุกคัน เอาล่ะ พวกคุณรู้กันดีในแวดวงกีฬาก่อนนักกีฬาจะทำการแข่งขันมันต้องทำไมฮะ
วอร์มครับ
มันต้องมาวอร์มกันก่อน มันต้องวอร์มกันก่อน เพราะฉะนั้นผมมีคำถามอุ่นเครื่องและของรางวัลพิเศษอุ่นเครื่องอยู่ตรงนี้แล้วครับ เพราะคุณเลือกกุญแจจากเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ฮะไดกินอินเวอร์เตอร์ก็เลยจัดเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ให้คุณเลยครับเขาชื่อรุ่น Super Smart นะครับจำนวน1เครื่องมอบให้เลยนะฮะส่วนติดบ้านใครเดี๋ยวคุณไปทะเลาะกันเอาเอง
ครับผม
ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะฮะ กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ประหยัดไฟเบอร์5เนี่ยไม่ใช่เบอร์5ธรรมดาเบอร์5 3ดาวเหมือนยูโดสายดำเขาก็มีขั้นของเขาเบอร์5เนี่ยเขามีระดับของเขาเหมือนกันเบอร์5 1ดาวเบอร์5 2ดาวเบอร์5 3 ดาว
3ดาวเลย
ให้แค่3ดาวถ้าหลุดไป5ดาวอาจเป็นไก่ย่างได้โอเคเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ
ครับผม
โบโบขอแนวคำถามหน่อย โบโบพลายกระซิบบอกแล้วว่าแนวคำถามอุ่นเครื่องข้อนี้เป็นเรื่องของของกินคำถามครับฟังดีๆในปริมาณที่เท่ากันอะไรให้พลังงานมากกว่ากันครับ2ตัวเลือกดังต่อไปนี้ครับตัวเลือกที่1ขนมจีบหมู
ขนมจีบหมู
และตัวเลือกที่2ซาลาเปาไส้หมู ในปริมาณน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ
ขนมจีบหมูซาลาเปาไส้หมู
ขนมจีบหมูซาลาเปาไส้หมูอะไรให้พลังงานมากกว่ากันและคุณมี15วินาทีในการปรึกษาการเชิญครับ
มันจะดูเล็กกว่า
ใช่ขนมจีบมันจะเล็กกว่าเท่ากันนะเท่ากัน
ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ
เท่ากันปริมาณทุกอย่างเท่ากันทุกอย่างเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากันเลย
ซาลาเปามีแป้งมีคาร์โบ
ซาลาเปาก็มีแป้งไง
คุณเหลือ5 วินาทีครับ
และเนื้อสัตว์ก็เป็นหมูเหมือนกัน
เอาอะไร
และตอนนี้พวกคุณ
ซาลาเปา
หมดเวลาครับ ยังซาลาเปาขนมจีบสลับกันอยู่เลยนะฮะ
รับอะไรเพิ่มไหมคะนี่เปา
คิดยังไงปองคุณคิดว่าซาลาเปาหรือขนมจีบ
ส่วนตัวผมจริง อยากเป็นขนมจีบ
อยากเป็นขนมจีบ
ในปริมาณเท่ากันเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นปริมาณเท่ากันสารอาหาร อะไรประมาณนั้นน่าจะ
และอิงคุณคิดว่าขนมจีบหรือซาลาเปาในปริมาณที่เท่ากันนะฮะ
คือตอนแรกผมก็คิดว่าซาลาเปานะเพราะว่าแต่พอมันปริมาณเท่ากันมันก็วัดยากแล้วคือถ้าไม่เท่ากันเนี่ยอันนึงมันดูมวลใหญ่กว่า
เท่ากันอ่ะใช่ปริมาณเท่ากัน มันขนาดมันใหญ่กว่า
ตายแล้วลังเลอีก
กันและคุณคิดว่าขนมจีบหรือซาลาเปา
ผมเห็นด้วยกับพี่อิงครับผมคิดว่าซาลาเปามันเป็นเหมือนมีแป้งอะเนาะมันน่าจะให้พลังงานมากกว่า
ครับ ให้พลังงานโอเค และทีนี้พวกคุณต้องตอบครับระหว่างขนมจีบไส้หมูกับซาลาเปาไส้หมูในปริมาณที่เท่ากันอะไรให้พลังงานมากกว่าตอบถูกครับเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์
เท่ากันนะ
รุ่น Super Smart เป็นของพวกคุณทันทีครับ
แป้งโปรตีน ซาลาเปาครับ
ตอบว่า
ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้หมูนะครับ
ไส้หมูครับ
และคำตอบที่คุณตอบมานั้นมัน ทำไม
นี่แหละครับมันตื่นเต้นตรงนี้แหละครับ
มันทำไมครับ
มันตื่นเต้นตรงนี้ครับ <laughs> มันน่าจะต้องถูกแล้วครับ
แล้วมัน ทำให้ผมหิวมากๆผมบอกเลยมันทำให้ผมหิวมากๆเลยแต่มันทำไม
นั่นแหละ
มันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นนี่
ทำงานอีก
มันตื่นเต้นกับน้าเน็กนี่แหละครับ
แล้วมัน
มันต้องถูกนะ
และ มัน มันผิดครับโอ้ยมันผิดครับในปริมาณที่เท่ากัน100 กรัมเท่ากัน ขนมจีบให้พลังงาน 457 กิโลแคลอรี่ ส่วนซาลาเปาหมูสับให้พลังงาน 220 กิโลแคลอรี่นะฮะโอ้โหเรียกว่าครึ่งครึ่งเลยคือขนมจีบเนี่ยมันมีมันหมูเยอะ
ครึ่งเลย
ไม่งั้นมันไม่เด้งฮะว่ามันใส่ขนมจีบพอมันใส่มันหมูเยอะแน่นอนโอเคเอาละไม่เป็นไร
ครับผม
นี่พวกคุณนี่แค่คำถามอุ่นเครื่องคุณไม่ต้องหน้าเจือนได้ไหม พวกคุณไม่ต้องหน้าเจือนได้ไหม
อย่างนี้ได้ไปต่อเนี่ยเราก็คิดว่าเราไปซะแล้ว
เหมือนตัดโชคร้ายไปก่อน
เรา ใช่เราไปเอาโชคใหญ่
ลักษณะเหมือนเล่นไพ่ฉ่างทิ้งไปก่อน ฉ่างทิ้งฉ่างหน้าเจ้าไปก่อน วันนี้เรามาเพื่อรถยนต์มิตซูบิชิครับ และพวกคุณก็ได้เลือกมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตไปแล้ว
ครับ
ขอให้มันเป็นของพวกคุณครับและผมก็อยากแจกมาก อยากจะพยายามโกงช่วยนะแต่เขาก็ไม่บอกอะไรเลยคำถามก็ยังไม่บอกผมเลยเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยนะฮะ
ครับ
ที่รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตไปเลยครับ เอาละฮะเป็นยังไง อยู่ในห้องโดยสารของ มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตปองในตำแหน่งคนขับ
ดูดีครับผมน่าขับ
โอเค
บอกเลยตรงนี้
ตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังนะฮะ
นั่งสบายมากครับ
สบายครับ
สบายมากคุณลองจินตนาการสิฮะว่านี่เป็นรถของพวกคุณทั้ง3คนนะฮะ
สบายมากครับใหญ่โต
เพราะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับโอเคขอให้พวกคุณทั้ง3คนโชคดี
ครับ
อ่ะโบโบขอแนวคำถาม คำถามข้อนี้เกี่ยวกับลอตเตอรี่ โอ้โหเล่นกันบ้างไหมฮะ
ไม่
ไม่ได้เล่นเลยฮะ
ได้ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่แต่เพิ่งซื้องวดเมื่อกี้
โอเค ในรอบ10 ปี เลขท้าย2ตัวเลขใดออกรางวัลบ่อยกว่ากัน
ในรอบ10 ปี
ในรอบ10 ปีย้อนหลังไปเลย
10 ปีเลขท้าย2ตัวเลขใด
โอเคคำตอบอะไรไม่รู้ล่ะหากระดาษมาจดไว้ก็ได้นะ หากระดาษมาจดไว้หน่อยก็ดีนะฮะ5ตัวเลือกในหัวเว่ยมีเดแพด M6 ในมือสาวๆทั้ง5คน
ครับ
ดังต่อไปนี้ครับ ตัวเลือกแรกครับ25ตัวเลือกที่2ครับ31โอเคตัวเลือกที่3ครับ79ตัวเลือกที่4ครับ52ตัวเลือกสุดท้ายครับ46เลขเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะฮะจริงๆแล้ว25เนี่ยกับ52เนี่ยถ้าเกิด25เนี่ยใส่ไป100คูณ100ก็จะได้ 52ด้วยไม่ดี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 นะฮะ
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ดีครับผม
ไม่ดีครับ
จะมา100คูณ100หมายถึงว่าวิ่ง100
ใช่
เมตรไงฮะโอเค
ดีครับถ้าอย่างนั้นดีครับ <laughs> ดี
ฮะแต่ถ้าวิ่ง5เดียวๆสัก 1,500 ผมว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ก็ยังไม่ดีอยู่ดีถ้าเป็นเรื่อง
ถ้าผมเลือกพูดเรื่องหวยใต้ดินอีกช่วยเอามือตบปากผมเลยนะฮะ
ครับผม พอครับไม่พูดเรื่องนี้ครับ
เอาละคุณมีเวลา30 วินาทีในการเรียงลำดับ
ครับ
เลขที่ออกมากที่สุดให้อยู่ซ้ายมือ
มากสุดซ้ายมือ
เลขที่ออกน้อยที่สุดให้อยู่ขวามือนะครับคุณต้องจัดการทั้งหมดใน30
นะฮะ
วินาทีนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับไปครับ เร็วครับ
79 79สลับกับ25ครับผม
79สลับกับ 25โอเค
79 กับ 25 ครับผม46สลับกับ31ครับ
46กับ31สลับกันฮะ
ที่เหลือเพื่อน
โอเคเพื่อนๆว่าไงฮะ
แล้วปองมั่นใจขนาดไหนอ่ะ79 คือชัวร์ๆนะการเมื่อกี้ก็บอก
ผมว่า 79 ผมว่า 79
ใช่
คุณเหลืออีก
79
ผมเองก็ชอบ 79 เหมือนกัน
ประมาณ10 วินาทีครับยังไงฮะ
ผมชอบ79
ยังไงฮะ10วินาทีสุดท้ายครับ
52สลับกับ 31
อ่ะเห็นด้วย
โอเค
52สลับ31
คุณเหลือ5วินาทีครับ
พอ
พอใจนะฮะ
ใจครับพอใจ
และตอนนี้พวกคุณ หมดเวลาครับ
ครับ
โอ้โห นี่คุณ ผมถามนะฮะถูกผิดยังไม่รู้นะฮะเพราะว่าโบโบยังไม่ได้บอกคุณใช้หลักอะไร
ครับผม ครับผม
หลักเดาล้วนๆครับนะ
เดาล้วนๆ
เดาล้วนๆเลยฮะเพราะว่าการจะดูเลขท้าย2ตัวย้อนหลังไป10ปีเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดไม่ใช่เด็กขายเรียงเบอร์นะกับแม่ค้าลอตเตอรี่นี่เราน่าจะเก็บสถิติยาก
ลอตเตอรี่ ครับผม ยากนะฮะ ใช่ครับผม
แต่ผมชอบที่ว่ามีเลข9คือ79เพราะว่าผมเห็นสังเกตว่ามันออกค่อนข้างบ่อย
สังเกต
มี
มีฟังมีได้ยิน
เลข 9 เนี่ย
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้
มีได้ยินว่ามันออก
มีได้ยิน
พูดอย่างนี้ไม่ได้ผมเฝ้า55มาหลายงวดแล้วคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ตบปากผมอีกที
น้าเน็กพอแล้วครับเรื่องนี้
ฮะ และที่สำคัญผมบอกเลยว่าผมซื้อกับเจ้ามือเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยเชอรี่
ครับผม นั่นไงนั่นไง
อ้าว
เชอรี่
เชอรี่
นี่ออกอากาศเลยนะ
โทษ
ไงดีครับ
ทีตายแล้ว
นะครับ
เชอรี่เป็นนามสมมติโอเคตายแล้วอีเชอรี่มีตัวตนด้วย
พอแล้วครับ เป็นนามสมมติ
เอาละแต่ละเลขคือพวกง่ายๆอะยอมรับกันตรงๆเดา
ครับผม
เดา
ล้วน
เดาล้วนๆครับเดาล้วนๆ
ล้วนๆครับ
ๆเอาละเสียดายคุณไม่ใช่คอหวยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะตบเข่าฉาดเลยข้อนี้ทำไมฉันไม่มาเล่นนะ
นั่นน่ะสิครับ
แต่ที่คุณตอบมานั้นมัน
มันถูกอยู่บ้าง
ทำไม มันทำไม
มัน
แล้วมัน
ถูกอยู่บ้าง
แล้วมัน
ถูกสิครับ
เป็นคำตอบที่มันผิดฮะ แต่ว่าใน5ตัวเลือกที่คุณตอบมานั้นมีถูกอยู่1ตำแหน่ง
แล้วก็ไม่รู้
ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไร
นอกจากวิธีการตอบคือคุณมั่วมาแล้วเนี่ยไอการบอกว่าถูก1ตำแหน่งนี่ยิ่งทำให้มั่วยากเข้าไปใหญ่ อ่ะผมเปิดโอกาสให้คุณพูดคุยกันเลยดีกว่า
อ่าฮะ
อันนี้ถือว่าเป็น extra ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมช่องอ่ะ
ครับผม
คุณคิดว่าตำแหน่งไหนถูกแล้วปอง 7 9 4 6 2 5 3 1 5 2
ผมยังยืนยันว่า7 7 9นะ
นี่ความเชื่อของคุณโดยไม่มีข้อมูลอ้างอิงเลยนะ
ใช่ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
อิงคุณคิดว่าเลขไหนถูกแล้ว
ผมก็ต้องเดาเหมือนกันครับนะ ผมว่า52น่าจะถูก
52ตำแหน่งสุดท้ายน่าจะถูกอยู่แล้ว
52
ครับ
มีตัวหน้ามีตัวท้าย
อืม
ผมเอาตัวกลางแล้วกัน
คือ25นะ
ว่า
หมายถึงคุณเลือกนี่คือตัวกลางนี่คือหวยใช่ไหมโอเค25นะ
ตัวกลาง โอ้โห
เอางี้
อ่าฮะ
ข้อนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรอ้างอิงเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีแหล่งอ้างอิง
เพราะฉะนั้น ลองถามสาวๆไหมพวกเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ใครคิดว่าตำแหน่งที่ตัวเองอยู่ถูกแล้วยกมือเลยใครคิดว่าถูกของฉันถูกยกมือเลย
อ่า ยก อ่า
โอเค
มั่นใจเราเชื่อ
มั่นใจ
79ถือว่าถูก52ก็คิดว่าถูก
นะฮะ
โอเค เอาล่ะเพราะนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้นะฮะ79ถ้าถามสาวๆเธอคิดว่าของเธอถูก
อืม
52เธอก็คิดว่าของเธอถูกซึ่งตอนนี้มันถูกตำแหน่งเดียว
มันถูกแค่ตำแหน่งเดียวใช่ ก็ต้องสลับ อีก4ตำแหน่ง
ถามผมนะถามผมนะ
ครับ ถามนะว่าไงครับ
ถามผมว่า ผมว่า79น่าสนใจ
เลข
เลขให้ทั้งทีมาเลข
โอเคอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ผมตาม55มาเพราะนั้น
อ๋อ
ไม่25ก็52อ่ะขอให้มี5เพจผมน้าเน็ก
ครับผม
555โอเค ขอให้มี5เป็นใช้ได้
อ่าฮะ
เก็บไว้1ตำแหน่ง
เก็บไว้1ตำแหน่ง
และแก้ไข4ตัวให้เรียบร้อยข่าวร้ายคือคุณมี 15 วินาที
15 วินาที
พร้อมนะฮะจับเวลาครับ เร็วครับ
4 4 6ย้ายกับ25ครับ
46สลับกับ25ตอนนี้2ตำแหน่งแล้วเปลี่ยนอีก2ตำแหน่งเร็ว
31กับ52ไหม
31กับ52ครับ
31กับ52สลับกันครับโอเคแล้วตอนนี้คุณเหลือเวลา หมดแล้วครับ
ตอนนี้ครับผม
นั่นแปลว่า 79ไม่ได้รับการขยับเขยื้อนเลยนะฮะ25
79ยืนยันนะ
46 52 31นี่คือการเรียงลำดับเลขท้าย2ตัวที่ออกบ่อยในรอบ10ปีที่ผ่านมาถ้าตอบผิดจบเกมตรงนี้นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณตอบถูกผมบอกเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้ปาฏิหาริย์มาก ถามเรื่องหวยกับคนไม่เล่นหวย
สุดๆบอกเลย สุด
และคุณจะได้มีโอกาสสตาร์ทรถคันนี้
ๆครับผม
และที่คุณตอบไปแล้วนั้น
มัน
มันทำไม
ถูกครับผม
มัน
ครับผม
ละมัน
มันถูกครับผม มันถูกครับผม
ผิดครับผมโอ้ มันผิดฮะแต่ถูก3ตำแหน่ง
โอ้ยจริงวะเนี่ย3ตำแหน่ง
3ตำแหน่งฮะโอ้โหเอาละเราจะมาดู
แสดงว่าเราโดนน้อง79หลอกแล้วใช่ไหม
79 ต้องไม่รอด
โดน 7โอเค79เนี่ยถูกต้อง
อ่ะเห็นไหม
น้อง79ไม่หลอกใคร ในรอบ10ปีที่ผ่านมาออกกี่ครั้งนะโบโบออก8ครั้งโอ้โหแล้วกูเฝ้า55กูไม่ตายเลยเนี่ย
เยี่ยมครับ 79ไง
เห็นไหมเราบอกว่ามันต้องมีเลข 9
10 ปี79ออก8ครั้งเองเนี่ยโอ้งานเฝ้าน่าจะใช้ไม่ได้แล้วอันดับที่2มันถูก3ตำแหน่งอยู่นะอันดับที่2
31ไหมนะ
31ไม่ใช่อ่ะฮะ
52เอา
52คุณการตอบถูกครับ ตลอด10ปีที่ผ่านมา52ออกไป5ครั้ง โอเค
แสดงว่าไอ้46กับ31นะ
อันดับที่3คือว่าอะไร46ถูกต้องครับปอง
46 46
ถูกอยู่แล้วฮะใน10ปีที่ผ่านมา46ออก4ครั้ง ต่อไป
แล้วก็เป็น31กับ25
25ครับ
25
25เนี่ยออก3ครั้ง
31นี่คือน้อยสุด
31ออก2ครั้ง โบโบแล้ว55พี่ออกบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ บรรลัยจักรละ10ปีโอ้ตาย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 77ยังออกเลย
เลยครับ
สายลอตเตอรี่มาทางนี้ค่ะ นับย้อนหลัง 10 ปี มาดูกันว่าเลขท้าย 2 ตัวไหน ออกรางวัลบ่อยกว่ากัน อันดับที่ 1 เป็นของเลขสวยๆ อย่าง 79 ที่ออกมาถึง 8 ครั้งในรอบ 10 ปี งวดต่อไปต้องมีแน่นอน ถัดมาเป็นเลข 52 กับจำนวนการออกรางวัล 5 ครั้ง อันดับที่ 3 คือเลข 46 ที่ออกรางวัลมาแล้ว 4 ครั้งใน 10 ปีค่ะ อันดับที่ 4 ครับเลข 25 ออกรางวัลมาทั้งหมด 3 ครั้ง และอันดับสุดท้ายคือเลข 31 ที่ออกรางวัลมาแล้ว 2 ครั้งในรอบ 10 ปีค่ะ
ปอง เองกัน
ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณตอบผิดแต่ถ้าคุณเลือกกุญแจถูกอะมันจะเจ็บไหม โคตรเจ็บ
เจ็บนี่นาน
รู้สึกว่าจะ ปรี๊ดเลยแหละ
เพราะนั้นแขคุณจอ
ขอกุญแจ
ขอบคุณที่แก้ฮะโอเค มาฮะ เอาละนี่เลยนะฮะ กุญแจรถยนต์มิตซูบิชิอยู่ในกล่องนี้โดยไม่มีใครแตะต้องมันเพราะนั้นปอง
ครับ ครับ
เท้าครั้งหนึ่งเหยียบเบรกครับ standby ไว้ที่ปุ่มสตาร์ทเลยฮะผมนับ1 ถึง
ครับ
3กดดูนะฮะ
ครับ
1 2 3
โอ้โห
คุณเลือกกุญแจถูก
โอ้โหตาย
คุณเลือกกุญแจถูกโอ้โหโคตรบ้าเลย
สุด สุดจริงๆ โอ้โห
แล้วคุณตอบถูกเมื่อกี้รอบ2 3ตำแหน่งโหน่าเสียดายมาก โอ้โห
โอ้กุญแจถูก
บ้าบอ บ้าบอที่สุด อ่ะโอเคเพราะนั้น
ครับผม
5เลขที่เห็นตรงนี้นะฮะ
ครับ
ผมว่าคุณต้องไล่ตามให้ครบทุกงวด
ต้องตามแล้วครับอันนี้ต้องตามแล้ว
โอ้โหน่าเสียดายมากช่วยดับเครื่องรถหน่อยฮะ
แล้วเราก็ขับออกไปเลยได้ไหมฮะ
อ้าวคุณจะขับซื้อคุณจะขับออกไปเลยฮะ
ขับไปซื้อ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 
เดี๋ยวใจเย็นก่อน โอ้โหตาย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  เพราะนั้นมาสบายๆนะฮะโอเคอาจจะได้กลับพร้อมรถยนต์คันใหม่สมัครกันที่ Facebook Fanpage เกมแจกรถนี่แหละนะฮะจะได้มาสนุกเหมือนพวกเขาทั้ง3คนอ่ะเพจของพวกคุณตอนนี้
ครับ
เพจเชียร์ไทย
เชียร์ไทยเขียนเป็นภาษาไทยเลยครับผม
เขียนภาษาไทยเลยนะฮะ
พิมพ์เป็นภาษาไทย
โอเคข้างในนั้นคอนเทนต์ก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารมากมายเกี่ยวกับวงการกีฬา
เชียร์ไทย ครับผม ครับ
ฝากเพจนี้เอาไว้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาละขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกันนะครับปองอิงและกันครับขอบคุณมากคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ สมน้ำหน้านะครับโอเคผมก็ต้องพูดคำนี้และแน่นอนคุณผู้ชมผมมาแล้วฮะและกล่าวประโยคน่าเบื่อเดิมๆคือรถทุกคันทั้ง5คันรถยนต์ทุกคันในรายการนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
GOBANANAS.